สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Chogokin Phone Braver เซเว่น วันนี้เราก็มาอยู่กับของเล่นในลายโชโกคินนะฮะหรือก็คือจะเป็นพวกหุ่นเหล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งหุ่นเหล็กตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีผ่านตากันมาบ้างนะครับ นั่นก็คือ Phone Braver เซเว่นนั่นเองนะครับ จากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Phone Braver เซเว่นนี่แหละฮะก็จะเป็นหุ่นยนต์โทรศัพท์มือถือนะครับ ในซีรีส์เนี่ยก็จะมาในธีมของแนวสายลับอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยดูเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวโชโกคินเนี่ยนะครับก็ทำมาในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะฮะโดยตัวหุ่นมือถือตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าเซเว่นนะครับเป็นหุ่นโทรศัพท์ตัวที่ เจ็ด ของโปรเจกต์หุ่นยนต์โทรศัพท์นี้นั่นเองนะครับก็เลยชื่อเซเว่นตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ขององค์กร Anchor ก็จะเป็นองค์กรสายลับที่สร้างตัว Phone Braver เนี่ยขึ้นมานะฮะตรงนี้ก็จะมีเขียนนะครับว่า これが明日のリアル นี่คือความจริงของวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีตัวโลโก้ Phone Braver เซเว่นแล้วก็มีเซเว่นที่ทำท่ากำลังเต้นอยู่นะฮะด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็น art จากตัวของเล่น แล้วก็จะเป็นสภาพตอนที่เซเว่นโดนโยนนะครับแล้วก็มีคำพูดประจำนะครับที่เขาเขียนว่า 携帯は投げるものではないก็คือมือถือนะไม่ได้เอาไว้โยนนะสำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีบอกกิมมิคคร่าวๆ แล้วก็มีตัวอย่าง pose action ไว้ประมาณนี้นะฮะด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นเซเว่นกำลังวิ่งอยู่นะฮะแล้วก็มีเขียนไว้ว่าめちゃくちゃやばいก็คือแย่สุดๆแล้วสำหรับตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นดีไซน์ในสไตล์ของพวกในลายโชโกคินนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็ออกมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับมาถึงตอนนี้กล่องนี้ก็อายุ สิบสอง ปีเข้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในโหมดของโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้มีน้ำหนักแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะฮะ ดูเหมือนมือถือจริง ๆ เลยนะฮะ รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี detail ของช่องใส่ micro SD กับปุ่มกดโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าเป็น dummy เฉยๆนะครับ ไม่สามารถกดหรือว่าเปิดช่องนี้ได้จริง ๆ อีกข้างก็จะเป็นช่องสำหรับใส่สายชาร์จนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดได้จริงๆนะครับ จะเป็นยางเปิดมาแบบนี้เหมือนกับโทรศัพท์จริงๆเลยนะครับ แล้วข้างในก็จะมีช่องใส่สายชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วพอเปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับโทรศัพท์จริงๆทุกอย่างเลยนะครับ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าตรงปุ่มพวกนี้กดไม่ได้นะครับ จะเป็นปุ่ม dummy เป็นพลาสติกมาทั้งรุ่นแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มที่กดได้นะครับ ก็จะเป็นพวกด้านบนนี้นะครับ พวกนี้จะกดได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะเอาไว้เล่นกับลูกเล่นเสียงนะครับ ส่วนตรงหน้าจอโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีหน้าของเซเว่นอยู่แบบนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็ยังมี detail ของกล้องถ่ายรูปด้วยนะฮะทำออกมาได้สมจริงมากเลยนะครับ อารมณ์เหมือนกับกำลังเล่นตัวโมเดลมือถือของร้านโทรศัพท์อยู่ครับ ลองเอารุ่น ดี เอ็กซ์ มาเทียบขนาดดูนะครับ ขนาดก็ถือว่าพอๆกันเลยนะฮะ แต่ว่ารุ่น ดี เอ็กซ์ นี่จะดูเป็นของเล่นมากกว่านะครับ ส่วนโชคินนี่มันดูเป็นมือถือจริงๆเลยนะฮะ เทียบกันก็พอๆกันเลยนะฮะ แต่ว่า ดี เอ็กซ์ จะหนากว่า เปิดจอก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงปุ่มนี้ก็จะต่างกันนะครับ ตรง ดี เอ็กซ์ นี่จะกดได้ทุกปุ่มเลยนะฮะ แล้วก็หน้าจอก็ ดี เอ็กซ์ เขาก็จะทำมาเป็นหน้าจอที่สามารถโชว์หน้าเซเว่นแบบ แปด บิตได้อะไรแบบนี้นะฮะสำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือเหยียดนิ้วตรง หนึ่ง คู่ มือชี้นิ้ว หนึ่ง คู่ มือกำหนึ่งคู่ มือแบหนึ่งคู่ มือกำแบบสามารถกางนิ้วได้หนึ่งคู่ เวลากางนิ้วก็จะได้แบบประมาณนี้นะฮะ Part สำหรับเปลี่ยนหน้าเวลาแสดงอารมณ์ต่างๆนะครับ มีหน้าโกรธ หน้าร้องไห้ หน้าตอนกำลังดาวน์โหลด หน้ายิ้ม หน้าหงุดหงิด หน้าหลับ ตอนกำลังชาร์จแบต หน้าเอ๋อ แท่นชาร์จ ในเรื่องเนี่ยกล่องนี้มันก็จะเป็นที่ชาร์จเฉพาะสำหรับตัวโทรศัพท์ Phone Braver นะครับ ก็จะต้องใช้แท่นชาร์จพิเศษอันนี้โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ก็จะมี mark สัญลักษณ์ขององค์กร Anchor อยู่นะฮะ ข้างใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไร จุดที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวแท่นชาร์จเนี่ยนะครับ ก็คือเขามีกิมมิคเมื่อเราเปิดฝาเนี่ย ข้างในก็จะสามารถเก็บพวก part หน้าแล้วก็ part มือทั้งหมดเอาไว้ได้หมดเลยนะฮะ นอกจากนี้ที่พิเศษมากๆเลย ตรงที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟสำหรับสายชาร์จจริงๆนะครับ เอาไว้ต่อกับตัวโชโกคินแล้วมันก็จะพูดได้นะฮะ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นรางถ่านนะครับ ใช้เป็นถ่าน สาม เอ สี่ ก้อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองแปลงร่างกันเลยดีกว่าครับสำหรับวิธีการแปลงร่างเป็นโหมดหุ่นยนต์นะฮะ ก็ไม่ยากนะฮะ ขั้นแรกก็คือให้เปิดฝาโทรศัพท์ขึ้นมานะฮะ แบบนี้ แล้วก็พลิกไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นขาแล้วก็แขนของเซเว่นนะครับ จะถูกเก็บไว้ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ให้พลิกตรงส่วนนี้นะครับ ที่เป็นขาออกไปข้างนอก แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย จากนั้นก็ให้หมุนขาลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กางตรงส่วนขาที่พับนี่ออก แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนให้ตรงนี้มาอยู่ด้านหลังแบบนี้ จากนั้นตรงเท้านะครับ ให้หมุนตรงนี้ลงมาแบบนี้ก็จะเป็นส้นเท้านะครับ แล้วก็ให้กดลงไปแบบนี้ ปลายเท้าก็จะออกมานะครับ ก็ดึงออกมา จัดทรงแบบนี้ก็จะได้ขาข้างแล้วนะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแขนนะครับ ให้ถอด part มือตรงนี้ออกนะฮะ ตรง part มืออันนี้จะเป็น part dummy ให้มาติดกันแบบนี้นะฮะ ให้เอา part มือจริงๆใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้ part มือจริงๆใส่เข้าไปตั้งแต่แรกได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็น part dummy นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็กางแขนออก ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็พับตรงส่วนฝาตรงนี้ขึ้นไปแบบนี้นะฮะ ให้มันล็อก ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเขามี detail ของกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ เหมือนโทรศัพท์จริงๆมากเลยนะฮะ จากนั้นก็พับแขนให้มาด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแขนลงแบบนี้ แล้วก็หมุนให้ตรงสีดำเนี่ยอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็หมุนมือมาด้านหน้า อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เมื่อแปลงร่างเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไซส์เท่าของจริงเลยนะครับ ในหนังก็ตัวเท่านี้เลยนะฮะ เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ พวก detail รายละเอียดพวกนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ มันคือโมเดลโทรศัพท์ของร้านขายโทรศัพท์เลยครับ ก็เลยออกมาดูเหมือนโทรศัพท์จริงๆมากเลย เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับสำหรับส่วนหัวกับลำตัวเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าบิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นโทรศัพท์มือถือนะฮะ ในเรื่องก็หมุนไม่ได้นะครับ เพราะว่าขยับได้แค่แขนแค่ขานะครับ จุดขยับตรงส่วนแขนขาเนี่ยค่อนข้างฟรีเลยนะครับ ตรงหัวไหล่ก็จะเป็น ball joint แบบนี้ แล้วก็ต้นแขนก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ข้อศอกเป็น double joint นะครับ สามารถพับได้สุดถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ส่วนข้อมือก็เป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ส่วนขานี่ก็จะคล้ายๆกับส่วนแขนนะฮะ ต้นขาก็จะเป็น ball joint สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เลยนะครับ ตรงขาอ่อนนี่ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนกันนะครับ หัวเข่าเป็น double joint นะครับ สามารถงอได้สุดเลยนะฮะ ช่วงปลายเท้าก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้ ส้นเท้านี่ก็เป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้อิสระ ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะฮะ ตรงช่วงส้นเท้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ทำให้เขาสามารถยืนได้มั่นคงขึ้นนะฮะ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ กันดั้มตัวเล็กไปเลยนะครับ กันดั้มตัวแค่ประมาณต้นขาของเซเว่นเองนะครับ ลองเทียบขนาดกับ ดี เอ็กซ์ ดูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนที่เป็นโหมดโทรศัพท์เนี่ยขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นโหมดหุ่นแล้วเนี่ย ดี เอ็กซ์ จะตัวเตี้ยกว่านะครับ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ ก็จะตัวตัวหนาๆตันๆกว่านะครับ ถ้าอยากได้สมจริงก็ต้องมาเล่นโชโกคินนะฮะลอง pose ท่า basic basic อย่างท่าเท้าเอวดูจะได้ประมาณนี้นะครับ ออกมาเหมือนกันในหนังเลยนะครับ pose ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ลอง pose ท่าวิ่งดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ถือว่า pose ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ายืนขาเดียวนั้นจะค่อนข้างจัด balance ได้ยากนะครับ เนื่องจากตัวเป็นโทรศัพท์แบบนี้นะฮะ ก็เลยจะต้องมีฐานค้ำนะฮะ วิธีการเปลี่ยน part หน้านะครับ ขั้นแรกก็ให้พับตรงแขนนี่ลงไปก่อนแบบนี้นะฮะ แล้วก็เปิดฝาด้านข้างจอนี้ออกนะครับ พอออกมาแบบนี้แล้วให้ใช้ตรงเดือยตรงนี้นะครับ ในการเกี่ยวใบหน้าอันที่ใส่อยู่ออกมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาหน้าที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาอันนี้คืนนะครับ เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นตอนที่โดนเขวี้ยงนะครับ ในซีรีส์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเซเว่นจะโดนเขวี้ยงบ่อยๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีคำพูดประจำตัวว่ามือถือไม่ได้มีไว้เขวี้ยงนะ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่ากำลังนั่งร้องไห้นะครับ แล้วก็เช็ดน้ำตา ในเรื่องเนี่ยเซเว่นเขาก็จะมีการแสดง emotion ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็ด้วย part ใบหน้าที่เขาให้มาบวกกับจุดขยับก็สามารถทำให้เราขยับทำท่า pose อารมณ์ต่างๆของเซเว่นได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นท่า pose ตอนที่เขา access เข้าไปในระบบต่างๆ หน้าจอโทรศัพท์เขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นท่าที่เราได้เห็นบ่อยๆในเรื่องนะฮะ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่าตอนกำลังเต้นนะครับ ถ้าใครได้ดูซีรีส์เนี่ยเพลงประจำที่เซเว่นชอบร้องบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นชิมิซึชิมิซึฟุตาริโนชิมิซึแล้วก็มาถึงลูกเล่นหลักที่เป็นจุดที่ผมมองว่าเจ๋งที่สุดสำหรับตัวนี้เลยนะครับ นั่นคือลูกเล่นแสงสีเสียงนั่นเองนะครับ โดยการจะให้ตัวเซเว่นเนี่ยมีแสงสีเสียงได้นะครับ ก็จะต้องพึ่งตัวที่ชาร์จเฉพาะเหมือนกันในเรื่องเลยนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็เปิดตรงฝาสายชาร์จของเซเว่นออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จที่เขาให้มาในกล่องนี้เข้าไปเลยนะครับ เหมือนกับเวลาชาร์จโทรศัพท์จริงๆเลยนะครับ จากนั้นตรงกล่องที่ชาร์จนี่นะครับ พลิกมาด้านนี้ก็จะมีสวิตช์อยู่ ให้เราดันสวิตช์ให้เปิด พอมีไฟติดแบบนี้ก็แปลว่าเปิดแล้วนะครับ จากนั้นตัวเซเว่นเนี่ยก็จะไม่ใช่โมเดลโทรศัพท์ธรรมดาแล้วนะฮะ เพราะว่าพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ หน้าจอมีไฟครับ พร้อมกับเสียงเหมือนกับในหนังเลย พอปิด ในหนังเวลาที่ตัวละครเปิดปิดจอโทรศัพท์ก็จะมีเสียงแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองหรี่ไฟให้ดูนะครับ ว่าหน้าจอเขามีความสว่างประมาณไหนนะครับ หน้าจอมีความสว่างประมาณนึงเลยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับจอโทรศัพท์จริงๆเลยนะฮะ แล้วพอทิ้งเอาไว้สักพักหน้าจอก็จะดับแบบนี้นะฮะ นอกจากเสียงเวลาเปิดปิดหน้าจอนะครับ ที่ทำให้เจ้าตัวนี้เจ๋งขึ้นไปอีกนะฮะ ก็คือลูกเล่นในการกดปุ่มพวกนี้นะครับ ซึ่งการกดปุ่มพวกนี้มันจะสามารถทำให้เซเว่นเนี่ยพูดได้นะฮะ โดยการกดปุ่มผสมกันแต่ละปุ่มนะครับ อย่างเช่น
秘密秘密二人の秘密。
เซเว่นก็จะร้องเพลงที่เป็นเพลงประจำอย่างที่ผมบอกนะฮะ แล้วถ้าเรากดมั่วนะครับ ไม่ได้กดตามโค้ดที่เขามีให้นะฮะ มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ แปลว่าเรากดมั่วนะครับ ไม่ได้กดตามโค้ด ซึ่งเสียงเนี่ยมีเยอะมาก ผมคิดว่าไม่สามารถจะทำให้ดูในคลิปนี้ได้หมดทุกเสียงนะฮะ ก็จะให้ดูคร่าวๆประมาณ สามสี่ เสียงนะครับ
私の名はセブン。行くぞ、バディ。了解した。嫌な予感がする。超合金は投げるものではない。
ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างจะว้าวเลยนะครับสำหรับตัวนี้ น่าเสียดายนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าตรงปุ่มพวกตัวเลขเนี่ยน่าจะทำให้กดได้จริงๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเจ๋งกว่านี้อีกนะฮะ
เป็นไงกันบ้างครับกับ Chogokin Phone Braver เซเว่น ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมชอบมากๆเลยนะฮะเป็นของเล่นจากซีรีส์ Phone Braver ตัวเดียวเลยนะครับที่ทำออกมาแล้วสมจริงได้ขนาดนี้นะฮะน่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่ Chogokin เนี่ยเขาออกมาแค่ตัวเซเว่นตัวเดียวเลยผมอยากจะให้ออกตัวอื่นด้วยนะครับอย่างพวก Zero One หรือว่า Third บ้างนะฮะหรือว่าออกเป็นพวก gadget ของพวก Phone Braver ด้วยก็จะดีมากเลยนะฮะแต่ว่านี่มันก็เป็นสิบปีแล้วนะครับเขาก็เงียบหายไปแล้วนะฮะออกมาแค่เซเว่นตัวเดียวนะครับน่าเสียดายสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ เก้าเต็มสิบครับหักไปคะแนนเดียวเลยนะครับก็คือตรงปุ่มตัวเลขที่กดจริงๆไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าปุ่มตัวเลขกดจริงได้เนี่ยผมให้สิบเต็มเลยนะครับเป็นของเล่นที่ทำออกมาได้สนอง need แฟนซีรีส์ Phone Braver เซเว่น มากๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนซีรีส์เนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับเพราะว่านอกจากรุ่น Limited ที่มันเป็นโทรศัพท์จริงๆเนี่ยมันก็มีแค่ Chogokin ของ Bandai เนี่ยนะฮะที่ทำออกมาสมจริงที่สุดแล้วนะครับถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็อย่างที่เห็นไปในตอนที่เปรียบเทียบนะฮะว่ามันก็จะไม่ได้สมจริงมันก็จะดูเป็นของเล่นแบบนั้นนะฮะบวกกับลูกเล่นแสงสีเสียงอีกนะครับที่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเอาไปใส่กับสายชาร์จเฉพาะเหมือนกับในหนังเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกกิมมิคนึงที่ผมว่าว้าวมากแล้วก็เขาค่อนข้างจะคิดมาดีนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว Chogokin Phone Braver เซเว่น ตัวนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Phone Braver เซเว่น ใครเป็นแฟน Phone Braver เซเว่น บ้างไหมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ